อีสานมีเรื่องเล่าภูมิใจเสนอ ตอน กระสือยายผัน เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ในจังหวัดหนึ่งแถบภาคอีสานตอนล่าง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน4 คน มีพ่อแม่ ลูกสาว และก็ยายอีก1 คน เพราะผู้เป็นตาได้ตายจากไปเมื่อหลายปีที่แล้ว เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านไผ่ล้อม และตระกูลของยายผัน รุ่นที่ผ่านๆมา ก็พากันสืบทอดสายเลือดกระสือ จากรุ่นสู่รุ่นมาตลอด ชาวบ้านทุกคน รวมถึงครอบครัวนี้ด้วย ต่างก็พากันประกอบอาชีพทำไร่ทำนา แต่ด้วยความอยากได้อยากมีพ่อแม่ของเดือน จึงเข้ามาทำงานอยู่ในเมืองกรุง โดยให้เดือน เด็กสาววัย15 ปีอยู่กับยายผันผู้เป็นยายแค่2 คน ส่วนที่นาก็ให้คนอื่นเช่า โดยค่าเช่าไม่ได้คิดเป็นเงิน แต่คิดเป็นข้าวแทน พ่อกับแม่ของเดือน ก็คอยส่งเงินกลับมาให้ทางบ้านอยู่ตลอด จึงไม่ค่อยขาดเขินสักเท่าไหร่ และในทุกๆคืนที่เดือนผู้เป็นหลานสาวนอนหลับ ยายผัน แกก็จะถอดหัวออกไปหากิน ตามท้องไร่ท้องนาอยู่เป็นประจำ แต่แกก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แกหากิน แบบหลบๆซ่อนๆอยู่แบบนี้ตลอดเรื่อยมา จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึง3 ปี พ่อกับแม่ของเดือน ก็ยังคงทำงานอยู่ในเมืองกรุงเช่นเดิม โดยส่งเงินกลับมาให้ทางบ้านอยู่ไม่เคยขาด และตอนนี้ ยายผันแกก็ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน แกชอบบ่นว่า เจ็บโน่นปวดนี่อยู่บ่อยครั้ง เวลาที่เดือนกลับจากโรงเรียน ก็มักจะมานวดให้กับยายอยู่ตลอด จนกระทั่งคืนหนึ่ง เวลาประมาณ3 ทุ่ม ในขณะที่เดือนกำลังนอนอยู่ เธอก็ปวดฉี่ เลยลุกออกมาจากห้องเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ข้างล่าง แต่ในขณะที่เดือนเดินผ่านห้องของยายเธอนั้น เธอก็เห็นแสงของอะไรบางอย่าง วูบวาบอยู่ภายในห้อง เธอจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วมองลอดช่องเล็กๆของฝาบ้านเข้าไปดู เดือนก็ถึงกับตกใจ ตัวสั่นก้าวขาไม่ออก เพราะภาพที่เธอเห็นก็คือ ยายผันได้ถอดหัว ลอยออกไปทางหน้าต่าง อะไรกัน ยายเป็นกระสือเหรอนี่ ตอนนี้ เดือนเธอสับสนมาก ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจหนึ่งก็สงสารยาย จากนั้น เธอก็ลงจากเรือนไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับขึ้นมานอนเช่นเดิม จนเวลาล่วงเลยไปประมาณ 2:00 เมื่อยายผันแกออกไปหากินจนอิ่มแล้ว แกก็พาหัวของแกกลับมาเข้าร่าง และในตอนนี้ เดือนก็ยังไม่หลับ เพราะเธอคิดมากแล้วก็ดูเหมือนเธอ จะรับรู้ได้ว่ายายของเธอกลับมาแล้ว จนเวลาผ่านไปหลายเดือน ยายผันแกก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆโดยถอดหัวออกไปหากินตอนกลางคืน และเดือนก็เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่ในตอนนี้เธอกับชินเสียแล้วและไม่กลัวยายเธออีกต่อไป หลังจากนั้นมาอาการป่วยของยายผันก็หนักขึ้นทุกวัน และแล้ว ยายผันก็ตัดสินใจ ที่จะให้เดือนเป็นทายาทกระสือคนต่อไป โดยวันนั้น ยายผันกับเดือนนั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วยายผัน แกก็ให้เดือนดื่มน้ำขันเดียวกันกับแก เพราะแกได้ม้วนน้ำลายลงใส่ขันเอาไว้แล้วเมื่อเดือนได้สืบทอดสายเลือดกระสือแล้ว ไม่กี่วันต่อมา อาการป่วยของยายผันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ จนเดือนต้องส่งข่าวให้พ่อกับแม่ ที่ทำงานอยู่ในเมืองกรุงกลับมา เมื่อพ่อแม่ของเดือนเดินทางกลับมาถึงบ้านได้ไม่กี่วัน ยายผันแกก็เสียชีวิตลง พ่อกับแม่และเดือนกับชาวบ้านก็พากันจัดงานศพให้กับยายผันเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆส่วนพ่อกับแม่ของเดือนทั้งสองก็ลาออกจากงาน กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เวลาผ่านไป อาการของเดือนก็แปลกไปทุกวัน เพราะตอนกลางคืนเธอจะชอบถอดหัวเพื่อออกไปหากินตามทุ่งนาหรือตามห้วยหนองคลองบึง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในระหว่างที่เดือนถอดหัวออกไปหากินอยู่นั้น ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ที่ออกไปจับกบจับเขียดหลังฝนตก ได้เจอเข้ากับกระสือ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ชาวบ้านต่างก็พากันดับไฟ แล้วซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ รอให้กระสือจากไป จากนั้นชาวบ้านกลุ่มนั้นก็พากันวิ่งเข้าในหมู่บ้านแบบไม่คิดชีวิต เมื่อพวกชาวบ้านกลับมาถึง ก็รีบล้างเนื้อล้างตัว วิ่งขึ้นบ้านนอนเอาผ้าห่มคลุมโปงตัวสั่นเลยทีเดียว เมื่อตอนเช้ามาถึงข่าวที่ชาวบ้าน เจอเข้ากับกระสือเมื่อคืน ก็ลือกันทั้งหมู่บ้าน จนกระทั่งไปเข้าหูของเดือน เธอก็ตกใจมาก ไม่รู้จะทำเช่นไร เพราะหากชาวบ้านรู้ว่าเป็นเธอชาวบ้านคงไม่ปล่อยเอาไว้แน่ ความกลุ้มใจ บวกกับกลัวพ่อแม่จับพิรุธของเธอได้เธอจึงเดินลงจากเรือน บอกกับพ่อแม่ว่า จะไปเก็บหน่อไม้ที่ทุ่งนา เธอสะพายตะกร้าไม้ไผ่พร้อมกับถือเสียมเดินออกไปจากเรือนแต่ในใจก็ครุ่นคิดว่าจะเอายังไงดี ระหว่างที่เธอเดินไปทุ่งนานั้นอยู่ๆก็มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินสวนทางกับเธอแล้วท่านก็หันกลับมาพูดกับเธอว่า โยม มีอะไรหรือเปล่า อาตมาช่วยโยมได้นะ เมื่อเดือนได้ฟังเช่นนั้นก็รีบหันกลับมาพร้อมกับพนมมือขึ้น แล้วตอบพระธุดงค์ท่านไปว่า จริงหรือคะ พระคุณท่าน ท่านช่วยฉันได้จริงๆหรือคะ ได้สิ ตามอาตมามา แล้วพระธุดงค์ท่าน ก็เดินไปนั่งอยู่ที่ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง ส่วนเดือนก็เดินตามไป แล้วนั่งพระเพียบอยู่เบื้องหน้าของพระธุดงค์ท่าน เรื่องมันเป็นมาอย่างไงล่ะโยม ไหนลองเล่าให้อาตมาฟังหน่อย เดิมทียายของดิฉัน ท่านเป็นกระสือ และท่านก็ป่วยมานานหลายเดือนแล้ว ดิฉันเคยได้ยินมาว่าถ้ากระสือ หาคนสืบทอดทายาทไม่ได้ คนคนนั้น จะยังตายไม่ได้ และต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น เช่นนี้ ดิฉันจึงยอม สืบทอดทายาทกระสือมาจากยายเพื่อให้ยายได้หลุดพ้น เมื่อพระธุดงค์ท่านได้ฟังเช่นนั้น ท่านก็ยิ้มออกมาด้วยความเมตตา แล้วก็ล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบเอาน้ำขวดหนึ่งออกมาพนมเข้าที่มือบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง แล้ววางขวดน้ำนั่นลงที่พื้น โยม ดื่มน้ำขวดนี้ให้หมดนะ เดือนก็คลานเข้าไปหยิบเอาขวดน้ำแล้วคลานกลับออกมาที่เดิม แล้วดื่มน้ำขวดนั้นจนหมด อยู่ๆท้องไส้ของเธอก็ปั่นป่วน ไม่นานเธอก็อ้วกออกมา อ้วกของเธอเต็มไปด้วยเมือกเหนียวๆพร้อมกับเศษกบเศษเขียดที่เธอเพิ่งกินไปเมื่อคืน แล้วพระธุดงค์ก็ถามขึ้นว่า ยายของโยมชื่ออะไรนะ ยายผันเจ้าค่ะ จากนั้นพระธุดงค์ท่านก็ล้วงมือเข้าไปในย่ามเอากระบอกไม้ไผ่ขนาดเล็กออกมาแล้วเปิดฝาที่อุดกระบอกไม้ไผ่นั้นออกก่อนจะพูดขึ้นว่า ยายผันเอ๋ย เดินทางไปบำเพ็ญภาวนากับอาตมาเถอะ จากนั้นก็มีควันสีขาว ลอยออกจากตัวของเดือน เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ในมือของพระธุดงค์ จากนั้นท่านก็ปิดฝาเอาไว้ แล้วท่านก็นำสายสิญจน์เส้นหนึ่งออกมาวางไว้ข้างๆที่ท่านนั่ง เอาสายสิญจน์นี้ ห้อยคอเอาไว้เพราะร่างกายของโยมอ่อนแอมาก วิญญาณดวงอื่นๆจะไม่ได้ฉวยโอกาสนี้ เข้าไปสิงร่างของโยม ต่อไปนี้ โยมจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนคนอื่นๆเมื่อเดือนได้ฟังเช่นนั้น เธอก็ดีใจมากจนร้องไห้ออกมา แล้วเธอก็ก้มลงกราบพระธุดงค์รูปนั้น แล้วพระธุดงค์รูปนั้นท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินจากไป ส่วนเดือนก็เข้าไปหยิบเอาด้ายสายสิญจน์ที่พระธุดงค์ท่านวางไว้ จากนั้นก็นำมาห้อยคอตามที่พระท่านบอก แล้วเดือนก็นั่งพนมมือ มองตามหลังพระธุดงค์ท่านที่เดินจากไปจนลับสายตา แล้วเธอก็สาธุขึ้น3 ครั้ง ให้กับความเมตตา ที่พระธุดงค์ท่านมีให้ หลังจากนั้นมาเดือนก็ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆและแต่งงานมีครอบครัวมีความสุขตลอดเรื่อยมา ส่วนข่าวลือเรื่องของกระสือ เมื่อนานวันเข้าก็เงียบหายไปตามกาลเวลา และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันไป ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ